สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ลุงม้าหาเรื่องนะคะ วันนี้เราจะไปร้านกาแฟชื่อว่า Bar-Cony แถวรามอินทรานะคะ ซึ่งที่ร้านนี้นะคะ พี่เจ้าของร้านนะคะ คือพี่หนิงกับพี่ทอมเนี่ย จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านเมล็ดกาแฟที่สามารถบอกได้ว่า โอเค กาแฟเม็ดนี้คุณภาพดีอะไรยังไงคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าบรรยากาศในร้านเป็นยังไง และเครื่องดื่มที่นั่นเป็นยังไงนะคะ เขาบอกว่ามีเมล็ดกาแฟให้เลือกเยอะเลยค่ะ
มาถึงที่ร้านเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ตามสไตล์ช่องเราก็คือไม่ได้มีการเตรียมก็คือมาเป็นแบบลูกค้าคนหนึ่งนะครับก็ไปถึงร้านก็อาจจะบอกเขานิดนึงว่าขอถ่ายวิดีโอนิดนึงนะครับขอถ่ายรูปหน่อยนะครับแล้วเราก็เก็บบรรยากาศแล้วก็มารวบรวมให้เพื่อนๆได้ดูกันส่วนการวิพากษ์วิจารณ์อะไรต่างๆหรือการติชมอะไรเราก็จะมาพูดแล้วก็มาใส่เสียงกันทีหลังเพราะว่าถ้าเราไปพูดเยอะๆในร้านบางทีมันก็อาจจะไปรบกวนคนอื่นได้นะครับวันนี้มาวันอาทิตย์ช่วงเช้าพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยก็ยังไม่เข้านะครับที่ร้านเนี่ยก็จะมีน้องๆบาริสต้านะครับที่ได้รับการฝึกแล้วก็ train มาอย่างดีนะครับคอยให้บริการอยู่ เราก็จะมาเปิดกันด้วยเมนูแรกนะครับก็จะเป็นเมนูปิกาโลเป็นกาแฟกับนมนะครับแต่นมก็จะไม่ได้เยอะเท่าลาเต้นะครับจะให้ความรู้สึกถึงตัวกาแฟที่เข้มข้นกว่า ร้านก็กาแฟออกสไตล์เข้มๆนะครับถือว่าใช้ได้ เดี๋ยวมาถึงเมนูของลุงม้านะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทานดริปเย็นก็ที่ร้านเนี่ยเขาจะมีเมล็ดกาแฟวางให้เราเลือกหลายๆตัวนะครับเราก็ไปเลือกตัวที่เราสนใจแล้วก็ถามข้อมูลกับพนักงานได้นะครับเขาก็จะให้ข้อมูลต่างๆหรือว่าจริงๆแล้วขวดโหลเนี่ยเขาจะมีฉลากติดไว้นะครับเขาก็จะบอกข้อมูลไว้ว่าเป็นยังไงบ้าง taste note เป็นยังไงมาจากที่ไหนนะฮะวันนี้เราเลือกเมล็ดกาแฟจากเม็กซิโกนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้เขาก็จะเอาเมล็ดกาแฟนะครับไปบดก่อนแล้วก็เอามาให้เราลองดมดูว่ากลิ่นเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็นการ test ว่ายังไม่เป็นโควิดนะครับยังได้กลิ่นอยู่ อันนี้เป็นกาแฟที่เราเลือกวันนี้นะครับเป็นตัวเม็กซิโกสังเกตมันจะมีโซนเขียนไว้ว่าเป็น AFM นะครับมันก็จะเป็นเอเชียแอฟริกาเป็นอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมี process ว่าเม็ดกาแฟเนี่ยมัน process อะไรตัวนี้มันก็เป็น wash process นะครับแล้วก็จะมี taste note ต่างๆแล้วก็บอกราคาว่าถ้าทำกาแฟจากอุปกรณ์ต่างๆที่มีอยู่เนี่ยมันราคาเท่าไหร่บ้างแล้วก็เขามีสามารถซื้อกลับบ้านได้ด้วยนะครับมีเป็น100กรัม250กรัมก็แล้วแต่กันไปแล้วก็จะมีบอกว่าคั่วเมื่อไหร่ด้วย ก็เราได้เมล็ดกาแฟตัวที่เราต้องการจะทานวันนี้แล้วนะครับแล้วน้องบาริสต้าเขาก็จะเอาไปทำให้เรานะฮะวันนี้เราเลือกทานแบบดริปเย็นนะฮะ เขาก็จะ เทน้ำผ่านตัวกาแฟแล้วก็จะหยดลงมาสู่ภาชนะด้านล่างที่มีน้ำแข็งอยู่นะฮะซึ่งแบบนี้ก็สะดวกดีนะครับก็คือเทเสร็จแล้วก็ลองเทสแล้วก็ทานได้เลยนะฮะแบบไม่ต้องทำอะไรยุ่งยาก ดีเดี๋ยวลองเอาไปใช้ทำที่บ้านบ้าง ได้มาแล้วนะครับกาแฟดริปเย็นของเราวันนี้ลองให้พี่เติ้ลลองเทสสักนิดนึงนะฮะบอกให้จิบนิดๆพอ แต่ว่าจิบไม่คืนเลยอ่ะคือน่าจะดีนะฮะดูจากลักษณะแล้วคนที่ไม่ค่อยทานดริปเย็น วันนี้พี่หนิงเข้าร้านพอดีนะครับเราก็เลยรบกวนให้พี่หนิงเนี่ยดริปให้เราสักแก้วหนึ่งนะครับ วันนี้โจทย์ที่เราให้พี่เขาไปคือเราอยากได้ตัวที่มันให้ความหวานให้ความสดชื่นนะฮะพี่เขาก็จะแนะนำเมล็ดกาแฟกันวันนี้เราใช้2ตัว blend เข้าด้วยกันนะฮะ
อันนี้ก็ชัด
ก็จะเป็นตัวนี้กับโคลัมเบียนะครับเอามา blend รวมกันในอัตราส่วน1:1นะฮะ เราว่าความสนุกของการที่มาที่ร้านนี้ก็คือเราสามารถเอาเมล็ดตัวนู้นตัวนี้เอามาผสมกันได้นะฮะซึ่งไปหลายๆร้านบางทีเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะเป็น Single Origin หรือว่าเป็น House Blend ของเขาเรียบร้อยแล้วนะฮะ คือสมมุติถ้ามันดริปแล้วมันไม่ค่อยออกเราก็ต้องมีแบบคนมีเขย่าช่วยมันนิดนึงป่ะครับ
อ๋อที่พี่เขย่าเพราะว่า พี่ไม่ค่อยเกาะขอบด้านนอกมากแล้วเดี๋ยวกาแฟมันเหลือมันเสียดายพี่ก็เลยเขย่าให้มันลงไปที่พี่ไม่เกาะเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวน้ำมันจะไหลออกด้าน
ข้างแล้วไม่โดนกาแฟ
ข้าง ใช่ค่ะแล้วสาเหตุนั้นก็คือพี่บดละเอียดมากพอพี่บดละเอียดมากเหมือนน้ำที่มันอยู่บนใบบอนเนาะมันไม่ซึมแต่ว่ามันกลิ้งออกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ถ้าเกิดว่าเราบดหยาบกว่านี้มันก็จะไม่ค่อยเกิดเหตุการณ์นี้มาก แต่พี่ชอบบดละเอียดเพราะว่า flavor มันออกเยอะ
อืม
พี่ประเภทแบบ แม่บ้านบันไดถูก
<laughs>
แล้วก็ประกอบกับอย่างเมื่อกี้น้องบอกว่าอยากได้หวานมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยกาแฟของพี่มันค่อนข้างที่แทบทุกตัวแหละถึงมันจะหวานแต่มันก็มีเปรี้ยวด้วยก็เลยพยายามทุกทีพี่จะเขย่าครั้งเดียวแต่อันนี้พี่จะเขย่าหลายทีเพื่อให้มันแน่นมันจะได้เกิดการแช่
อ๋อ
นานมันก็จะเข้มขึ้นหวานขึ้น คือพวกนี้มันก็เป็นเทคนิคอะค่ะ เราไม่ได้ทำเหมือนกันทุกครั้งหรอกมันอย่างของพี่คือ ทำตามโจทย์ลูกค้า
อย่างนี้คือพี่ก็เข้าร้านเองทุกวันอะไรอย่างนี้เลยป่ะครับแล้วแต่อันนี้ถือว่าโชคดีเจอ
เพราะชงกาแฟเนาะเร่งก็ไม่ได้เนาะต้องตามแบบ
ใช่ค่ะ ให้ชิมก่อนนะคะ
ครับ
ปกติของพี่จะเปรี้ยวกว่านี้เยอะ
ครับ ขอบคุณนะครับ
งั้นเราทำตามโจทย์ลูกค้าค่ะบางทีลูกค้าเลือกกาแฟตัวเดียวกันมาคู่กันแต่เลือกกาแฟตัวเดียวกันคนหนึ่งขอหวานคนคืออยากเล่นแหละลูกค้าอยากเล่นคนหนึ่งขอหวานคนหนึ่งขอเปรี้ยวอย่างเงี้ยค่ะแต่เราจะอธิบายในหวานมันก็มีเปรี้ยวนะในเปรี้ยวมันก็มีหวานเพียงแต่อะไรนำอะไรตามนึกถึงเหมือนอาหารไทยครบรสแต่ว่ามันต้องมีรสเด็ดรสชูอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อืม อืม ดริปเย็นที่พี่หนิงดริปให้นะครับก็อร่อยนะครับมีความหวานนำมีเปรี้ยวนิดๆนะครับแล้วก็มีความหอมสดชื่นกลิ่นชัดก็ถูกใจนะครับก็เลยตัดสินใจซื้อทั้ง2ตัวกลับมาบ้านอย่างละ100กรัมเอามาลองดริปทานเองที่บ้าน ส่วนตัวเม็กซิโกที่ทานก่อนหน้านี้นะครับก็มีความช็อกโกแลตมีความ nutty ก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้แต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีกาแฟโปรไฟล์คล้ายๆแบบนี้อยู่เดี๋ยวกลัวกินไม่ทันนะฮะก็เลยไม่ได้ซื้อมา ส่วนใครที่จะไปลองนะครับก็ลองไปเลือกเม็ดกาแฟที่ตัวเองชอบดูได้นะฮะ
ค่ะ ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เราได้ลองกาแฟกันประมาณ4แก้ว แล้วก็ถือเม็ดกาแฟกลับมาบ้านด้วยนะคะ ได้ลองทั้งดริปเย็น ได้ถามข้อมูลนะคะ ซึ่งดีเลยค่ะ ถ้าใครมาที่นี่นะคะ อยากจะลองสั่งพวกกาแฟนม ก็ลองคุยกับเขาก่อนนะว่าคั่วอ่อน คั่วกลาง คั่วเข้มของที่นี่เป็นยังไงนะคะ แล้วก็เลือกในแบบที่เราชอบ น้องๆบาริสต้าพร้อมให้ข้อมูลค่ะ ยังไงคะอยู่แถวรามอินทราหรือมีเวลาว่างลองแวะไปที่ Bar-Cony นะคะ